โอ้โห คนไม่มีเวลาก็ทำได้ 19 มีนาคมที่ผ่านมาสามารถสร้างค่าคอมได้อยู่ 9,900 บาทต่อวันลงแค่วันละ 1 คลิปโดยใช้ AI ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะ หลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิป YouTube เนี่ยนานมากๆ แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่เพราะวันนี้วันที่อัดคลิปเนี่ยวันที่ 2 มกราคมเท่านั้นเองก็ขอให้พี่ๆ ทุกคนนะครับที่ได้ดูคลิปนี้ หรือพี่ๆ ทุกคนที่ติดตามคิวเนี่ยร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะครับผมถ้าเสียง <coughs> อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะไม่สบายนิดนึงนะครับหวัดลงคอ แต่วันนี้ครับ เอาเนื้อหาดีๆนะครับในเทรนด์ปี 2025 นั่นก็คือเทรนด์ของ AI เนี่ยเอามาช่วยในการทำงานใครที่ทำนายหน้า TikTok อยู่บ้างยกมือขึ้น คอมเมนต์กันดีกว่านะครับผม แล้วเจอปัญหาคิดไม่ออกทำคลิปไม่ได้ ไม่รู้จะไปต่อยังไง ช่องไม่รู้จะเดินยังไงทำไปทุกหนทางแล้ว เรียนมาหลายโค้ชหลายครูเรียนมาหลายวิธีลองทำหลายวิธีแล้ว ยอดยังไม่ปัง ยังไม่เคยถึงหมื่นถึงแสนคิวเชื่อว่าวิธีนี้ที่คิวจะแจกนะครับมันจะพาพี่ๆ ไปคว้ายอดที่พี่ๆต้องการได้อย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนที่จะฟังก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจนะครับ Q Money Mentor แล้วก็ TikTok Q Money Mentor ครับ ไปรับชมกันครับ วันนี้เนี่ยเราจะใช้ AI ที่ชื่อว่า ChatGPT AI คืออะไร เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังสำหรับคนที่ยังเพิ่งเข้าวงการครับ AI ก็คือเหมือนตัวช่วยของเรา ใครที่เคยดูหนังเรื่อง Iron Man ไหม เขาจะมีจาวิสก็คือแค่โทนี่สตาร์กเนี่ยเขาพูดว่าอะไรจาวิสเขาก็หาข้อมูลมาให้แบบเยอะมากละเอียดมาก แล้วก็ช่วยการทำงานของโทนี่สตาร์กเนี่ยได้แบบ 70-80%เลย ปัจจุบันนี้เราก็เหมือนมีจาวิสอยู่ข้างกายครับ แต่เรียกว่า ChatGPT เราอยากให้เขาหาอะไรแต่งกงแต่งกรร้องเพลง สร้างการ์ตูนเนี่ยเขาทำได้ทุกอย่างอย่างที่เราต้องการเลยนั่นเอง เราแค่บอกเขาไปนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดหาแฟนก็คงช่วยไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปหาเองเนาะซึ่ง ChatGPT เนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อหาหรือวิดีโอเยอะมากๆนะครับทำให้เก่งทางด้านการเขียนโค้ด การวิเคราะห์ การออกแบบสคริปต์ในการถ่ายคลิปวิดีโอและในคลิปนี้ครับ ผมจะให้ตัวของ AI เนี่ยสคริปต์ให้เราเลยว่าเราอยากขายสินค้าตัวเนี้ยเราต้องถ่ายยังไง พูดถึงอะไรบ้าง และผมจะพาไปดูผลลัพธ์ในท้ายคลิปครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าตาของ ChatGPT แล้วเนาะ ใครที่เคยใช้ก็สามารถใช้ตัวของตัวเดิมได้เลยนะครับผม แต่ของผมใช้เป็นตัวของ ChatGPT 4o นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้ prompt นี้เลย สามารถใช้ตามได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพิมพ์คำนี้เข้าไปครับ ช่วยคิดคำค้นหา เกี่ยวกับรีวิวสินค้าชาวต่างชาติ USA โอเคครับ ChatGPT ก็จะตอบคำค้นหาออกมานะครับ ทั้งหมด โอ้โห 15 คำตอบเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำไมเราถึงใช้ช่วยคิดคำค้นหาเกี่ยวกับรีวิวสินค้าชาวต่างชาติรู้ไหมครับ เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยโอ้โหก็มีหลากหลายชาติเนาะและอยู่ใน TikTok เนี่ยเราก็มีคลิปให้เราดูเป็นต้นแบบได้เยอะ แล้วก็ทำให้ AI เนี่ยวิเคราะห์คลิปได้เยอะยกอย่างเช่นตัวของคิวเองเนี่ยคิวก็ได้ไปท่อง คลิปต่างชาติมาเยอะนะครับ คลิปขายของเขาเนี่ย70 ล้าน 80 ล้าน 100 ล้านวิวเนี่ยเยอะมากๆเลย ถ้าเราเอาเขามาเป็นต้นแบบเนี่ย มันจะทำให้ตัวของ AI เนี่ยวิเคราะห์คลิปแล้วก็ออกแบบคลิปของเราเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอ่ะผมจะเลือกเป็นอันที่ 7 เนาะ เราได้อันไหนนะครับ เราก็คัดลอกไปเลยนะครับ แล้วก็ไปวางใน TikTok ซึ่งอันเนี้ยใช้ TikTok ของประเทศไทยได้ตามปกติเลยนะครับผม วางไปได้เลย โอเคครับ มันก็จะปนคนไทยบ้างนะครับ ที่รีวิวเกี่ยวกับของ USA บ้างนะครับผม เราก็ลอง search search ไปนะครับ ผมไปเจอตัวนี้ นี่ อันนี้จะเป็นเหมือน ผมเคยเห็นมันเป็นเหมือนที่จดโน้ตนะ ที่รวมกันกับตัวของ ChatGPT เราสามารถกดเพื่อบันทึกโน้ตได้เลยนะครับ รวมไปถึงเนี่ย ตัวของเขาเนี่ยสามารถที่จะเห็นไหมกรองมาเป็นคำพูดให้เราได้เลย แล้วก็สรุปเนื้อหาได้เลยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในไทยมีแล้วหรือยัง แต่เป็นสินค้าที่น่าสนใจมากๆ หลังจากที่เราเจอคลิปแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราแบบเฮ้ยอยากถ่ายคลิปแบบนี้บ้างอะเราจะต้องถ่ายแบบไหน ซึ่งแต่ก่อนนะครับ ถ้าเป็นคิวเนี่ยคิวก็ต้องมาหยุดนะครับ แล้วก็ดูว่าทีละฉากเนี่ยเขาถ่ายฉากอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จดว่าแต่ละคำเนี่ยเขาพูดอะไรบ้าง ซึ่งมันจะนานมากๆ แล้วคลิปของผมกับคลิปของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกันเปี๊ยบเลยนั่นเองนะครับผม แต่วิธีการตอนนี้ครับเรามี AI เข้ามาช่วยครับ เรากดคัดลอกลิงก์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็วางให้ ChatGPT วิเคราะห์ไปได้เลยครับ นี่ อ่ะวางครับ ช่วยคิดสคริปต์ขายสินค้า แบบคลิปนี้หน่อย สินค้า เป็น iPhone 16 อย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ใส่เข้าไปปุ๊บ มาสคริปต์ขาย iPhone 16 เห็นไหม เปิดโดยการโฟกัสไปบน iPhone 16 ที่ตั้งอยู่บนแท่นหมุนๆ พร้อมแสงไฟเน้นดีไซน์ เสียงบรรยาย นี่คือ iPhone 16 สมาร์ทโฟนที่ทุกคนพูดถึง เห็นไหมครับ มันก็จะมีเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ อันที่ 2 เขาบอกซูมเข้าไปที่หน้าจอ Dynamic Display 2.0 เนี่ยครับ เราก็สามารถถ่ายตามได้เลยนะ แล้วก็จบท้ายด้วย call to action นะครับ หรือว่าคนส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าจิ้มที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นั่นแหละนะครับผม call to action นะ จริง ๆ แล้วเนี่ยมีการวัดสถิตินะครับทุกคนว่าถ้าเกิดเราพูด call to action กับไม่พูด call to action มันมีผลมาก ๆ นะสำหรับใครที่อยากขายของ แล้วลืมพูด call to action อยู่ตลอดเนี่ยคุณอาจจะขายของไม่ได้ก็ได้นะครับผมเพราะลูกค้าเนี่ยไม่รู้ว่าต้องไปซื้อของที่ไหนต่อนั่นเองนะอ่ะนะครับก็เป็นคลิปออกมาเนี่ยเป็น 1 คลิปเลยอ่ะสมมติผมบอกว่าเฮ้ยอยากได้แต่แบบขอแบบดีกว่านี้นิดนึง เอาแบบว่าเราทำช่องเกี่ยวกับขาย iPhone แต่เราอยากให้ของขวัญวันปีใหม่เป็นสคริปต์ขายของ เน้นให้แฟนช่วงปีใหม่ปุ๊บนี่เลยนะครับผมเห็นไหมเขาก็เปลี่ยนปีใหม่นี้คุณกำลังมองหาของขวัญสุดพิเศษให้กับคนพิเศษอยู่หรือเปล่าเห็นไหมเราก็มีสคริปต์ได้2สคริปต์และคิวจะบอกตรงนะครับว่า 1 สินค้าหลายๆคนที่ทำนายหน้ามาถึงปี 2025 แล้วคิวอยากจะบอกนิดนึงว่า 1 สินค้าของเราเนี่ยเราสามารถถ่ายได้แบบเป็นร้อยเป็นพันคลิปเลยนะครับผมไม่จำเป็นว่าจะต้องขายแค่ 4-5 คลิปแล้ว ถ้าเรามีเครื่องมือ AI เข้ามาช่วย บวกกับคลิปต่างชาติที่คิวได้แจกไปเนี่ยผมพูดตรงว่าคุณเอาไปรวมกันเนี่ยคุณสามารถทำสินค้าตัวเดียวเนี่ยเป็นหลักร้อยหลักพันคลิปก็เป็นไปได้นะครับผมอ่ะต่อมาครับเราได้ทั้งหมด 2 สคริปต์แล้วเนาะแล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนสินค้าล่ะก็ไม่ยากครับผมก็เขียนไปเลยครับสคริปต์การขาย power bank นี่นะครับสคริปต์ power bank เคยไหมแบตจะหมดในจังหวะที่สำคัญที่สุดนะครับเปิดหัวเขาเปิดได้ดีมากเลยครับแสดงถึง power bank เนี่ยเห็นไหมเข้าตัวสินค้าเลยนะครับซูมเข้าที่พอร์ตชาร์จหลายช่องอันนี้ก็คือโชว์จุดเด่นนะครับโชว์การใช้จริงและกำลังชาร์จระหว่างเดินทางหรือในที่ทำงานอันนี้คือแสดงให้ดูนะครับว่าเฮ้ย power bank ตัวเนี้ยมันเหมาะกับการเดินทางแล้วก็เหมาะในการใช้ที่ทำงาน เปลี่ยนไปที่เน้นความปลอดภัยอย่างเช่นนะครับอันนี้เขาบอกว่าพร้อมระบบป้องกันไฟเกินความร้อนรับรองความปลอดภัยใช้ได้มั่นใจ 100% อันนี้เราพูดถึงมอก.ก็ได้นะครับผมคือมอก.เนี่ยเป็นมาตรฐานการรับรองเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมแรงยิ้มแย้มพร้อมแบตเตอรี่เต็มขณะที่ชาร์จ power bank อันนี้ก็จบด้วยความบรรยายหน้าจอนี่เห็นไหมครับชาร์จง่ายใช้สะดวก power bank ชื่อรุ่น ตัวช่วยที่คุณต้องมีอะไรแบบนี้ครับ call to action กดสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือได้เลยแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ที่เราได้จาก AI นะผมพูดตรงๆว่ามันก็สามารถใช้ได้แล้ว ถ้าเกิดใครแบบเป็นผู้หญิงนะครับอยากได้จริตแบบกระเทยนิดนึงผมชอบมากนะผมชอบมากเดี๋ยวผมทำให้ดูสคริปต์ขายแนวกระเทยระหว่างตัวของ ChatGPT ทำงานนะครับเราลองมาดูเนี่ยกรี๊ดพี่สาวครับแบตหมดตอนตอบแชทกับผู้เรื่องใหญ่หรือเปล่าใครจะทนได้นี่เห็นไหมคำพูดมันจะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับถ้าเกิดเราใส่พร้อมตัวนี้เข้าไปแล้วลองเอาไปปรับใช้กับช่องเราดูว่าช่องของเราเนี่ยอยากจะขายสินค้าแบบแนวไหนให้ผู้หญิงผู้ชายหรือว่าให้ผู้หญิงเอาไปให้ผู้ชายหรือว่าในคลิปนั้นครับเราจะสื่อในการให้อะไรกับคนที่ต้องการรับหรือเปล่านั่นเองนะครับผมและนี่นะครับก็คือผลลัพธ์ที่ผมใช้ AI นะครับในการเจนเพื่อขายเคสตัวนี้นะเป็นเคสดีไซน์ใหม่คล้ายๆกับน้องลิซ่าแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งเราได้ยอดวิวมามากกว่า 16,800 วิวนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องคิดคอนเทนต์เองรวมไปถึงว่าคลิปนี้นะครับสามารถสร้างยอดขายได้แล้วและนอกจากคลิปนี้ครับยังมีคลิปอื่นๆที่ผมโยนไปให้ AI ช่วยวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดผมอยากจะทำคลิปแนวนี้เนี่ยผมควรเปิดยังไงให้ไม่ซ้ำนั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่สามารถสร้างยอดวิวได้มากกว่า 5.6 ล้านวิวและได้ยอดคนกดใจมากกว่า 163,200 ครั้ง และนี่คือยอดขายนะครับในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับผมยอดขายอยู่ที่ 800,000 บาท ค่าคอมอยู่ที่ 122,000 บาทนั่นเองครับ ก็จบไปเลยนะครับสำหรับการใช้ AI เพื่อมาทำนายหน้าในปี 2025 หลายๆคนก็มองว่ามันง่ายใช่ไหมครับ แต่หลายๆคนก็ยังใช้มันไม่เป็น แล้วก็ถ่ายคลิปของมันไม่เป็นครับ ผมเชื่อว่าเครื่องมือต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆเคยได้ยินเคยได้ใช้ แล้วก็เคยลองใช้และก็เคยเลิกใช้กันไปแล้ว แต่วันนี้ครับถ้าเกิดคุณใช้ให้เป็นครับวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องคิดคอนเทนต์เองครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจการสร้างรายได้แบบนายหน้าแบบนี้ ผ่านตัว AI ที่ช่วยเราแบบนี้ครับตอนนี้คือเปิดคอร์สตัวล่าสุดครับที่ชื่อว่าคอร์สนายหน้า AI นั่นเองนะครับผมตัวนี้ครับจะสอนทุกขั้นตอนครับเกี่ยวกันกับตั้งแต่เริ่มต้นในการทำนายหน้า TikTok เลยครับผมสมัครสมาชิกต่างๆนานาเปิดตะกร้าแนบสินค้านะครับหาสินค้าขายดี รวมไปถึงเรื่องล่าสุดครับการใช้ AI ช่วยมาคิดสคริปต์แบบนี้ ให้คลิปของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และยังมีหลาย ๆ เรื่องเกี่ยวกับ AI ที่สอนในคอร์สนี้ครับสำหรับใครที่สนใจคอร์สนี้ครับสามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์แล้วทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับจะมีลิงก์ Line แอดอยู่ ทักไปแล้วพิมพ์โค้ดคำว่า TT01 เพื่อรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ และพิเศษนะครับสำหรับชาว YouTube ในปี 2025 คิวมีของขวัญพิเศษให้ครับ ปกติคอร์ส AI นายหน้าอยู่ที่ 5,990 บาทครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับผม คุณแคปหน้านี้ไปได้เลยครับ เหลือแค่เพียง 2,990 บาทเท่านั้นเอง จำกัดอยู่ที่ 20 สิทธิ์เท่านั้น ใครช้าอดคิวขออภัยด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ